แม่แม่สายเดินทางหรือแม่แม่ที่ต้องทำหน้าที่ต่างๆ ในทุกๆวันแต่ยังให้นมลูกสำหรับไอเทมหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องปั๊มนม hands free ตอนนี้แอนดี้ย่างเข้าเดือนที่ หก แล้วนะคะ เข็มกับพิทักษ์ก็เริ่มมีการเดินทางบ่อยขึ้น แล้วก็คิดว่าจะบ่อยขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเครื่องปั๊มนมไร้สายเลยกลายเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเครื่องปั๊มแบบ hands free มันจะปั๊มได้ไม่ค่อยเกลี้ยงเต้า ความแรงไม่เท่าเครื่องปั๊มใหญ่ แต่สำหรับเข็มไม่เคยเจอปัญหานี้นะคะ เพราะว่าตัวเข็มเองเนี่ยใช้ของ Attitude Mom รุ่น Easy Life ทู รุ่นนี้ใช้งานง่ายมากับโหมดปั๊มทั้งหมด สี่ โหมด ก็จะมี Massage Mode Expression Mode two in one Mode แล้วก็ Double Frequency Mode ส่วนด้านพลังปั๊มเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าไปจากเครื่องปั๊มแบบมีสายเลย คือตัวเนี้ยปั๊มได้เกลี้ยงเต้า ชาร์จแบตครั้งหนึ่งนะคะ ปั๊มได้หลายรอบ มันเลยตอบโจทย์การใช้งานมากๆ ซึ่งทำให้เข็มเข้าใจว่าการมีเครื่องปั๊มนมไร้สายเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งจากเครื่องหลักเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็น ไปไหนพกไปด้วยตลอด คือพกไปด้วยตลอดจริง ๆ แม้กระทั่งไปสังสรรค์กับเพื่อนกลางค่ำกลางคืนก็ยังพกไป อันนี้คือสะดวกมากๆ และอย่างวันนี้เราก็ต้องบินกลับบ้านที่ภูเก็ต แล้วช่วงเว